สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ และฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มเลยนะคะ เบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถที่ขายดีอีกแล้วนะคะติด top five นะคะนั่นคือ Toyota Altis ค่ะ เป็นเครื่อง 1.6G ปี 2017 คันนี้นะคะไมล์อยู่ 90,000 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับทะเบียนรถจะเป็น 6กไก่ดอเด็กนะคะ 6557 ป้ายกรุงเทพมหานครนะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขาเลยเป็นรถมือเดียวค่ะรถสวยๆนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะรายได้ 20,000 บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะดวงไฟของเขานะไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ไมล์น้อยด้วยไมล์ไม่ถึงแสนนะคะไมล์อยู่แค่ 90,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ในส่วนของยางค่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของยางเลย ยางก็จะได้ดอกยางปีใหม่ๆ ไม่เสื่อมสภาพค่ะใช้กันยาวๆนะคะ ตัวหนังสือนะคะอยู่ข้างตัวรถเลย VVTi นะคะ กระจกนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะ ที่จับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ น้ำมันเติมในส่วนของแก๊สโซฮอล์9195 รองรับ E20 E85 แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายคันนี้จะได้เป็น LED นะคะ และเซ็นเซอร์ให้ด้วยอีก 2 จุดนะคะ ลูกค้าและยังไม่พอนะคะ ลูกค้ายังได้นะคะ ลูกค้าในส่วนของเนี่ยไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าให้ดูสัญลักษณ์นิดนึง Corolla Altis นะคะสำหรับรถคันนี้ไมล์แค่ 90,000 กว่ากิโลเองนะคะ หลุดจองมานะคะ ลูกค้าราคาอยู่ 479,000 บาทนะคะ ในส่วนของยางค่ะ ยางก็จะได้ดอกยางปีใหม่ ๆ เลยนะคะ และเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานด้วยนะคะ ทางด้านฝั่งนี้เหมือนกันเลยนะคะ กระจกพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูรอบๆตัวรถสักครู่นะคะ นี่เลยนะคะ รถสวยๆรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะสำหรับรถคันนี้บอกก่อนนะ ใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ สภาพรถนี่ใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ภายนอกสวยขนาดนี้แล้วนะคะ ขออนุญาตพาไปดูภายในค่ะ ตามมาได้เลยค่ะ เรามาดูภายในนะคะ ภายในของเขาจะเป็นระบบ central lock นะคะ ลูกค้า ข้างในจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ลูกค้าหรือสีเบจนั่นเองนะคะ ระหว่างคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ จอหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen ค่ะ เกียร์ออโต้ มีที่วางแก้วให้ด้วย 2 ใบนะคะ รายละเอียดรอบรถสวยทั้งคันนะคะ แอร์คันนี้เป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ แต่จอเป็นจอ touch screen แล้วนะคะ ภายในค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูค่ะ ลูกค้าในส่วนของนะคะ ในห้องผู้โดยสาร ห้องผู้โดยสารคันนี้ก็จะเป็นระบบ central lock เหมือนกันเลย ขออนุญาตเข้าไปนั่งเนาะ ภายในของเขาจะเป็นเบาะหนังสี ครีมนะคะ ลูกค้าบอกเลยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะพวงมาลัยของเขายังได้พวงมาลัยธรรมดาแต่สามารถปรับเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงได้เลยนะคะ ผนังค่ะ ผนังอันนี้นะคะ ให้ดูเลยผนังของเขาจะเป็นผนังไม่มีรอยร้าวหรือรอยแตกหักหรือรอยขีดข่วนรอยยันนะคะ ไม่มีนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ รถสวยๆรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะเดี๋ยวหัวเบาะเรามาใส่ให้เพิ่มนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ารถสวยๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันนะคะผ้ายางมีให้พร้อมทั้งหมด4ผืนนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อเลยนะคะ ลูกค้าไปต่อในส่วนของนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะเดี๋ยวตามมาได้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์เรียบร้อยค่ะ สักครู่นะคะ สำหรับนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะลูกค้าในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เครื่องยนต์จะเป็น Duo VVTi นะคะเป็นรถยนต์เดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body ทั้งคันจากโรงงานนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแบตเตอรี่เรา warranty ให้ 30 วันเลยนะคะ ในส่วนของนะคะแผ่นกันความร้อนมีให้ครบค่ะ นี่เลยสัญลักษณ์มอกยังอยู่ครบเลยนะคะ รอยอาร์ตเม็ดอาร์ตอยู่ครบค่ะ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะคะ ภายใน 30 วันรถมีปัญหาเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะสำหรับนะคะลูกค้านะพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ สามารถเอฟฟาสได้ภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงคุณมีบัตรประชาชนค่ะ ทะเบียนบ้านค่ะสลิปเงินเดือน 3 เดือนและ statement ย้อนหลัง 6 เดือนก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ามาบอกก่อนเลยนะคะ ลูกค้าว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ฝากเบอร์ติดต่อแหม่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ หรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าก็สามารถออกรถคันนี้ได้อาชีพเกษตรกรนะคะสวนยางข้าราชการนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวค้าขายนะคะ เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั้งหมด 77 จังหวัดเลย 1 บัตรประชาชน 2 ทะเบียนบ้านค่ะ 3 ในส่วนของ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ และนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ใครที่ออกรถกับแหม่มนะคะ หรือซื้อรถกับแหม่มจองรถกับแหม่มเดือนนี้นะคะ และนะคะลูกค้าอนุมัตินะคะแหม่มแถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์นาน 6 เดือนค่ะ ฟรีบริการฉุกเฉิน 1 ปีค่ะ ฟรีในส่วนของภาษีพรบนะคะ ฟรีค่ะลูกค้า ในส่วนของน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทค่ะ และนะคะลูกค้ามี warranty ให้ลูกค้าด้วย 30 วันนะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันค่ะตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะถึง 6 โมงเย็นเลยนะ ไม่มีวันหยุดนะคะก่อนที่จะเข้ามาใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ และฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เบอร์แหม่มจะเป็นเบอร์ 0804030163 ค่ะสำหรับแหม่มขออนุญาตฝาก Toyota Altis ค่ะ เป็นเครื่อง 1.6G ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนต่อเดือนประมาณ 8,000 กว่าบาท ผ่อนนานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ ออกรถนะคะฟรีเครดิตดีออกรถ0บาทนะคะ ขับฟรีค่ะ 90 วันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขออนุญาตลาไปก่อนเลยนะคะ และพบกับแหม่มในคลิปถัดไปได้ วันนี้แหม่มจะมารีวิวรถอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขอบคุณนะคะ FC ทุกๆท่านของแหม่มเลยนะคะ ลูกค้าใครที่ติดตามแหม่มนะคะ ในช่องของแหม่มนะคะคัดรถสวยนะคะ ลูกค้าต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ